สวัสดีครับวันนี้บอยเซเลริโอนะครับวันนี้เราก็มาทำงานครับพาน้องขับรถมาทำงานนะครับ เอาน้องมาด้วยครับวันนี้ฝนตกนะครับดูฟ้านะครับ วันนี้ฟ้ามืดเลยนะครับฝนตกเมื่อเช้านี้นะครับตอนนี้ก็หยุดตกแล้วนะครับวันนี้ก็เลยพาน้องมา ขับน้องมาทำงานครับนานๆก็จะขับน้องมาทำงานทีนะครับเพราะว่าก็ คือที่ทำงานกับที่บ้านห่างกันแค่สี่กิโลนะครับส่วนใหญ่ก็จะขับมอเตอร์ไซค์นะครับ น้องเซเลโอยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาทำงานนะครับ วันนี้ก็มาดูภายในภายนอกของน้องซูซูกิเซเลโอของผมดูนะครับว่า มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับและจะสวยงามขนาดไหนนั้น ชมกันครับ ครับตอนนี้ก็ซูซูกิเซเลโอผมนะครับก็จอดใต้ร่มไม้นะครับวันนี้ฝนตกนะครับไม่มีแดดเลยในตอนนี้น่าจะประมาณสักเกือบสิบโมงแล้วเมื่อเช้าฝนตกนะครับ ก็เลยขับน้องมาทำงานนะครับนี่คือรถของผมนะครับซูซูกิเซเลโอนะครับ แล้วก็มีน้องสุนัขที่มีการเขียนคิ้วเห็นไหมครับมีคิ้วสีแดงด้วย นะครับลูกน้องครับดูแลรถอยู่นะครับ ครับรถนี้ก็ตอนนี้ก็มีการตกแต่งก็คือมี อักษรนะครับเป็นอักษรโครเมียมนะครับที่ สั่งมานะครับตอนนั้นผมสั่งประมาณตัวละสิบกว่าบาทนะครับ ติดเองนะครับเซเลริโอนะครับก็มีการติดตัวอักษรโครเมียมเพิ่มเติมนะครับ นี่เองนะครับส่วนด้านข้างนั้นก็เหมือนเดิมครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ มีการใส่แหลกหลังคานะครับของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ นะครับ รถตอนนี้ได้สองสองปีสามเดือนแล้วนะครับก็เป็นการติดแหลกนะครับเป็นการติดแหลก นะครับ แหลกนี่ความกว้างอยู่ระหว่างเมตรคูณเมตรนะครับก็คือเราสั่งแหลกที่ให้พอดีกับรถของตัวรถของเรารถเราเป็นรถเล็ก เราก็ต้องสั่งแหลกเล็กนะครับเพื่อ ให้เข้ากับขนาดรถของเรานะครับถ้าใส่ ถ้าถ้ายาวเมตรยี่สิบกว้างเมตรก็จะ แหลกก็จะยาวมาอีกนิดนึงนะครับ อาจจะดูและเก้งก้างนะครับอาจจะดูใหญ่ไปหน่อยนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็ ไม่มีการแต่งเพิ่มเติมนะครับ ดูด้านในกันนะครับ ดูด้านในกัน ครับเผื่อเป็นแนวทางให้นานาทุกท่านนะครับรถผมส่วนใหญ่ก็ มีการติดตั้งเบาะหนังนะครับ เป็นหนังเทียมนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ ที่รองแขนนะครับ อันนี้จอทูดินนะครับราคา สองพัน กว่าบาทนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้กล้องหน้า ครับแล้วก็มีกล้องหลังนะครับเวลาเราเปลี่ยนเกียร์สับมาเกียร์ถอยหลังก็จะมีจอด้านหลังขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย นะครับ นี่ด้านหลังครับ ด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็เราจะทำส่วนใหญ่ก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ การแต่งรถก็แต่งแค่พองามครับ อันนี้ผมแต่งแค่พองาม ถ้าเราแต่งมากก็อาจจะดูรกๆไปนิดนึง แล้วก็เลยแต่งแค่นี้นั่นเองครับ นี่ครับ ซูซูกิเซเลโอยังมีมนต์ขลังนะครับ ครับ ตอนนี้เราผมก็รีวิวรถ อัปเดตรถที่ทำการตกแต่งนะครับ กับอายุสองปีสามเดือนนะครับ ก็น้องไม่ค่อยได้ขี่หรอกครับ ส่วนใหญ่ก็จะจอดไว้ที่บ้าน ส่วนใหญ่จะขับรถมอเตอร์ไซค์มาทำงานนะครับ ก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับ แต่งเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ รถเราราคาถูกนะครับ ถ้าไม่แต่งเลยก็อาจจะทำให้เราเบื่อง่ายได้นะครับ ดูครับ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับซูซูกิซูซูกิเซเลโอนะครับ เป็นรถที่ผมซื้อมาเพื่อใช้งานใน ภาคอีสานของเรานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ ลุยทั้งทุ่งนาบ้าง ถนนลาดยางบ้างถนนปูนบ้างก็ลุยทุกที่นะครับ ก็ไม่ได้ใช้งานเฉพาะในตัวเมือง เพราะผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับทำงานกันต่อครับ